ปลานี่ ปลานี่ ตามกัน ไปเนี่ย
วิถีชนบท
ตามกันตามกัน
นี่คือวิถีชนบท ของบ้านนอกบ้านนา
กว่าเลยบ่อ่ะ
อยู่แบบไม่มีโซเชียลครับ เด็กๆก็จะเล่นแบบนี้แหละ หาอะไรมาเล่นกัน
หนูกว่าบ่หำบ่ ไปทางใดไปทางใดไปทางฝุ่นเนาะทางฝุ่นไปทางฝุ่นเนาะ ไปทางฝุ่นอ้อมอ้อมจะบ่มีคือ ไงตับแล้ว เออ แน่ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปอีกแล้ว พูดละของหัน เดี๋ยวเอื้อให้ไหนดู เออไปลงไปลง ไปแล้วไปแล้วไปเลยเลยเลย โอ้ยเอาขี้ดินอันนี้ใส่บ่พุกงานแล้วจะ กินขนมหน่อยกินขนม
โอ้ขนมอ้ายหลายแต่พู้นเบิ่งนี่ <laughs> พู้น แล่นต้อนแล้วพู้น
นั่งเตียงนั่งเตียง
โอ้
นั่ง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 ลงนั่งลง นั่งลงก่อนอันนี้เลย
<laughs>
หามาไหมฮะ
วิถีชนบท
มาดูมาดู มีอะไรเยอะแยะดูมาดู เสื้อผ้าบ่โอ้ยครับ
โอ้ มาแต่กรุงเทพพู้นน่ะ
ชน
เบิ่งแหน่ไปเบิ่งแหน่อ้ายได้หยังมาน่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ไปเบิ่งเร็ว
ผู้ร้ายแต่นี่
อ่ะเติมพลังก่อน เติมพลัง ลุกขึ้นลุกขึ้นบ่เฮ็ดแนวนั้น อ่ะเติมพลังก่อนลูก เติมพลัง อืม <coughs> ไปเบิ่งดูหั้นน่ะเอื้อยได้หยังพู้นน่ะ เออ เอื้อยได้หยังไปเบิ่งดู อืม
กินได้
อืม
กินอะไร
โอ้ย
กินนี่หวาน
เบิ่งแหน่พู้นหมากชมพู่หน่วยใหญ่
เด้ชมพู่ด้วยใหญ่ลูกเลยเดินพาปันกันน้องแน่มีหน่วยเดียวสองบอก
เอามานี่มากินนะกินกินแก้วอ่ะ
ไปพาไปปาดก่อนบอกชมพู่น่ะ
กินแก้วอ่ะ
คือไอล่ะบัดนี้
แน่
หึ เอาซะเติมน้ำก่อนซั้น
นั่นไปปาดมาให้น้องครึ่งหนึ่ง
เอาอยู่บ่นมน่ะ
มันมักมักอันนั้น มักชมพู่มันมักกินแน่แลนไล่ไอ้เขาเห็นขนมไล่ไอ้ทาด
คือมีน้ำมูกพร้อม คือเซาแล้วนะคือน้ำมูกย้อยนะ
กินบ่นี่นะนี่นี่มึงแน่มึงแน่
หวานหวานนะ
มันถือ
ถ้าน้าโตจะถ่ายลง YouTube ให้ เอาไปลง YouTube
ขีดมือเจ๊ขีด ขีดตีนมือเจ๊ขีด ไปล้างมือก่อนเด้อครับเด้อไปล้างมือก่อน
กินน้ำบ่ลูกเอาน้ำบ่
ยังมาไว้